Fed คงดอกเบี้ยครั้งแรกในรอบ หนึ่ง ปีครึ่ง ส่งผลกระทบยังไงต่อ Cryptocurrency บ้าง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบห้า มิถุนายนครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยได้เห็นข้อมูลที่เป็นข่าวใหญ่ในโลกของการลงทุนไปแล้วนะครับ ก็คือ Fed หรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้มีการคงดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่ง ปีครึ่งนะครับผมหรือว่าตั้งแต่มกราคมปีที่ผ่านมาเลยนะครับ โดยปัจจุบันนี้เนี่ยโดยเลขดอกเบี้ยเนี่ยก็สูงถึง ห้า ถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม แต่หากดูข้อมูลของ Dot Plot จริงๆเนี่ยก็จะพบได้นะครับผมว่าในปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับ Fed มีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้สูงถึง ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม หมายความว่าโอเคแหละ ถ้าหาก Fed ขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในปีนี้เนี่ย Fed อาจจะขึ้นดอกเบี้ยได้อีก สอง ครั้งเลยนะครับผม ซึ่งหากดูข้อมูลจาก ซี เอ็ม อี Group นะครับผมก็จะเห็นได้นะครับผมว่าตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย Fed ได้ขึ้นดอกเบี้ยถึงจุดพีคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคแหละ ซึ่งหากมามองถึงอนาคตเนี่ยหากว่าการขึ้นดอกเบี้ยเป็นไปตาม dot plot จริงๆเนี่ยครับผมหมายความว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ถึงจุดพีคของอัตราดอกเบี้ยก็เป็นได้นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญเลยเนี่ยคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงจุด cut off นะครับผมหรือว่าแนวโน้มในการที่จะลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผมว่าแนวโน้มอัตราดอกแนวโน้มในการ cut off เนี่ยยังอยู่อีกไกลนะครับผมคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเลยนะครับผมซึ่งหากนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาวิเคราะห์กับภาพรวมของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหมายความว่าตลาดคริปโตเนี่ยอาจจะยังกดดันนะครับผมในระยะสั้นก็เป็นได้เพราะว่าในปีนี้เนี่ยอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกสองครั้งเลยนะครับผมซึ่งหากนักลงทุนท่านใดที่อยากอยากตัดสินใจลงทุนในสถานการณ์ณปัจจุบันนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำนะครับผมว่าให้ money management ให้ดีเลยนะผมแล้วก็ปรับกลยุทธ์ให้ดีด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะโดนผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยก็เป็นได้นะครับผมแต่ว่าโอเคแหละหากมองในมุมมองระยะยาวอีกหลายๆปีเลยนะครับผมจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ดอกเบี้ยใกล้ที่จะถึงจุดพีคแล้วนะครับผมความได้เปรียบหรือว่าความเสี่ยงเนี่ยอาจจะต่ำกว่านะผมในอนาคตที่เฟดเนี่ยมีการปรับดอกเบี้ยให้เป็นเทรนขาลงนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้บริหารพอร์ตของท่านให้ดีเลยนะผมเพราะว่าจุดนี้เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นั่นเองครับนอกจากข้อมูลการคงดอกเบี้ยแล้วเนี่ยครับอีกข่าวใหญ่ในโลกของคริปโตเคอเรนซีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ Tether ได้มีการมิ้นท์ ยู เอส ดี ที ใหม่กว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับข่าวนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะผม Tether เนี่ยได้มีการมิ้นท์นะครับผม ยู เอส ดี ที กว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์บน Ethereum นะครับผมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเปาโล อาโดนิโอเนี่ยครับผม ซี ที โอ ของ Tether เนี่ยถ้าออกเสียงชื่อผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมได้มีการออกมาอธิบายผ่าน Twitter นะครับผมว่าการมิ้นท์ดังกล่าวเนี่ยกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครั้งล่าสุดเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มนะครับผมโทเค็นลงบน Ethereum Chain นั่นเองนะครับผมสำหรับการทำ Issuance Request นะครับผมแล้วก็ Chain Swap นั่นเองนะครับผมซึ่งโดยปกติเนี่ยการที่จะทำ Issuance Request เนี่ยครับผมจะต้องมี Reserve เป็น Fiat ก่อนนะครับผมที่มีมูลค่าเท่ากันนั่นเองนะครับผมถึงจะ สามารถมิ้น ยู เอส ดี ที ออกมาใหม่ได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยนักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับผมว่า Tether เนี่ยไม่ได้เพิ่ม supply เหรียญออกมาฟรีๆแต่อย่างใดนั่นเองนะผมแล้วก็เงินส่วนนี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่เงินคงคลังเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ส่งผลกระทบต่อราคาตลาดเลยนะครับซึ่งจากข้อมูลล่าสุดเนี่ยครับ Tether ได้มีการมิ้น ยู เอส ดี ที ใหม่กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเหรียญในปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่า หก เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับผมโดยปัจจุบันนี้เนี่ยมูลค่าตลาดของ ยู เอส ดี ที เนี่ยครับผมสูงถึง แปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ยังกินส่วนแบ่งตลาดของ Stablecoin เนี่ยเกือบ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถือว่ามี Market Share สูงที่สุดในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาเลยนะครับผมโดยหนึ่ง หนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้ Market Share ของ ยู เอส ดี ที พุ่งสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็คือเหตุการณ์หลุด peg นะครับผมของเหรียญ ที ยู เอส ดี หรือว่า ทู ยู เอส ดี นั่นเองนะครับโดยคุณไซมอนคูเซอร์นะครับผมผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของ The Block นะครับผมหากออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับผมได้มีการอธิบายนะครับผมว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย Tether จะออกเหรียญ ยู เอส ดี ที ใหม่ก็ต่อเมื่อพวกเขาเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีความต้องการในตลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยก็บ่งชี้ได้นะผมว่าเงินสดก้อนใหม่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในโลกของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับผมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเงินเหล่านี้เนี่ยจะถูกนำมาใช้เพื่อซื้อ Bitcoin Ethereum แล้วก็คริปโตอื่นๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยการที่ Tether มีการ mint ยู เอส ดี ที เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน ล้านเหรียญเนี่ยบนเครือข่าย Ethereum ในครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลนะครับผมในทิศทางราคาของ Bitcoin ในอนาคตอันใกล้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับผมว่า ยู เอส ดี ที เนี่ยจะเติบโตยังไงบ้างนะครับผมแม้ว่าในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเติมเงินเข้า Treasury เท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าหากดูข้อมูลทั้งปีเนี่ย supply ของ ยู เอส ดี ที เนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นไม่น้อยถูกต้องไหมครับผมแม้ว่าผู้ออก Stablecoin รายอื่นๆเนี่ยจะดิ้นรนจากวิกฤตนะครับผมการฟ้องร้องของทาง เซก ในปัจจุบันเนี่ยแต่ Tether เนี่ยก็เดินหน้านะครับผม mint ยู เอส ดี ที ออกมาใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับผมว่า Tether เนี่ยมองเห็นอะไรบางอย่างหรือว่าข้อมูลบางอย่างที่เราเนี่ยยังไม่เห็นหรือเปล่านะครับผมก็ได้แต่ให้เวลาเป็นคำตอบแล้วก็เป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องนี้แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมการที่มิ้นท์เนี่ยก็อยากจะให้ตลาดเนี่ยเติบโตไปได้ไวมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเงินก้อนใหม่เข้ามาในคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมและทีมงานเตรียมมาให้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะอัปเดตข้อมูลให้ตรงนะครับผมให้มีประโยชน์และก็ไวที่สุดนะครับผมก็ใครที่อยากจะลงทุนในช่วงที่สถานการณ์ดอกเบี้ยเป็นแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่ผมเตือนนะครับ Money Management ให้ดีแล้วก็คิดแผนกลยุทธ์ให้รอบคอบนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยใครที่ชอบคลิปดีๆรายการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจใต้คลิปให้ผมได้เลยนะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์เข้ามาพูดคุยกันถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมมากๆเลยนะครับผมก็ใครที่ชอบ Crypto Coffee นะครับก็ติดตามได้ที่ YouTube Cryptomind Group เลยทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัส เจ็ดโมงตรงนะครับผมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยวันนี้ผมแน็ก วรเมธขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ